นี่ฮาวสวัสดีจ้า sis sis ทุกคนนะคะ วันนี้รายการดูค่ะ sis กับซิสทิปดูจากการแต่งองค์ทรงเครื่องของฉันนั้น เหมือนจะไปเล่นสงกรานต์ <laughs> นี่คือ cover ฉันอยากเป็นแบบว่าซีรีส์จีนที่ชุดจะต้องแบบพริ้วๆหน่อย แล้วแบบเหลือบๆนิดนึงแล้วสวยอย่างนี้อ่ะพูดถึงความจีนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแกะกล่องค่ะเมาท์มอยถึงซีรีส์จีนที่ตอนนี้ใครๆก็ดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะ เพราะว่าเขากำลังติดแล้วก็จิ้นมากสำหรับพระนางจากซีรีส์จีนเรื่องอลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่วนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะซิทิปบอกเลยว่าใครชอบดูซีรีส์จีนสไตล์โรแมนติกคอมเมดี้อันนี้สนุกมากจริงๆ เพราะว่าตัวละครอ่ะเมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเปิดมาอ้าวทุกคนตกใจ จู่ๆทำไมนางเอกมีลูกแล้วกลายเป็น single mom คนสวยซะอย่างนั้นอ่านานๆทีเราจะเห็นนางเอกแบบมีลูกตั้งแต่เริ่มแรกถูกไหมคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เราจะออกไปตามหาพ่อของลูก ซึ่งไม่รู้ว่าลูกตัวปลอมหรือลูกตัวจริงยังไง เพราะว่าเจ้าหนานๆเนี่ยโอ้ยเขาแสบแล้วก็น่ารักมากๆ เดี๋ยวตามซิทิปไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วแม่ลูกคู่นี้จะตามหาคุณพ่อตัวจริงเจอหรือเปล่าค่ะ เรื่องราวคร่าวๆของซีรีส์หมอหญิงอี้ชิงลั่วค่ะ เธอคนนี้ได้กำเนิดบุตรชายอย่างอี้ชิงหนานหรือว่าน้องหนานหนาน แต่ว่าด้านเกิดอุบัติเหตุจนทำให้นางเนี่ยเกิดสูญเสียความทรงจำในอดีตค่ะ และ เจ็ด ปีต่อมาด้วยฝีมือการรักษาที่ล้ำเลิศ และวิธีการรักษาที่แปลกประหลาดของนางเอกของเราทำให้ผู้คนชาวบ้านต่างๆเนี่ยต่างก็ขนานนามให้กับเธอคนนี้ว่าหมอปีศาจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวหมอหญิงชิงลั่วเองเนี่ยมักจะออกไปส่องบุรุษผู้ที่จะมาดูแลครอบครัวของเธอค่ะ เพราะเธอนะคะหวังจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าน้องหนานหนานบุตรชายตัวแสบก็ชอบก่อเรื่อง แล้วก็หนีออกจากบ้านทุกครั้งเลยล่ะค่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะได้มาพบกับเย่ซิวตู๋ องค์ชายห้าเจ้าเมืองเกาะเย่าหวังค่ะแต่หมอหลิงชิงลั่วเนี่ยดันคิดว่าชายผู้นี้คือจอมโจรเจ้าชู้ที่ชอบหลอกลวงผู้หญิงนะสิคะ แถมยังมีใบหน้าที่คล้ายกับศัตรูที่ตัวเธอเองเนี่ยต้องการจะล้างแค้นอีกด้วย เธอนะคะจึงยอมเข้าร่วมงานชุมนุมคัดสรรหมอเทวดา ตามคำชักชวนของเย่ชิวตูเพื่อรอโอกาสจะจับตัวเขาให้ได้ แต่กลายเป็นว่าการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทำให้หมอหญิงชิงลั่วได้ค้นพบเบาะแสเรื่องราวในอดีตที่ขาดหายไป รวมไปถึงความจริงที่ว่าใครเป็นพ่อของหนานหนานที่แท้จริงกันแน่ค่ะ นี่แค่ดูเรื่องย่อนะทำให้เราเนี่ยอยากจะติดตามแล้วว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วว่าเจ้าหนานหนานเนี่ยเขาเป็นลูกที่แท้จริงของนางเอกหรือเปล่าอ๋อแล้วใครเป็นพ่อของลูกใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เส้นเรื่องของเรื่องนี้มันดำเนินไปแบบโรแมนติกคอมเมดี้นิดนึง และจะบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นการพลิกโปสเตอร์ในรูปแบบใหม่ในซีรีส์จีนนะ ปกติถ้าแฟนๆดูซีรีส์จีนกันมาโปสเตอร์จะขายความอลังการงานสร้างนึกออกไหมมีภูเขาน้ำตกต้นไม้ใบหญ้าฉันจะบินมีกระบี่โอ้อลังการ แต่เรื่องนี้นะคะก็เหมือนตอบโจทย์ความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้แหละ โปสเตอร์จะมีความน่ารักขึ้นแบบเป็นสีม่วงพาสเทล นางเอกก็จะแต่งตัวที่แบบว่าเออดูทันสมัยขึ้นนิดนึงเออมีความวัยรุ่นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับนะคะ ความเป็นหมอปีศาจของนางเอกในเรื่อง เออ จะเมาส์เลยว่าพูดมาแบบนี้เดี๋ยวทุกคนจะแบบเฮ้ยมันก็เหมือนเส้นเรื่องเดิมๆที่เราเคยดูเรื่องอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่านางเอกเป็นแบบหมอผีมีแบบสมุนไพรนู่นนี่นี่นั่น เรื่องนี้ค่ะด้วยความที่นางเอกเขาจะมีการรักษาที่แปลกประหลาดแบบแหวกแนว เออ เดี๋ยวไปดูในเรื่องว่าเขาแหวกแนวยังไงจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยขนานนามว่าหมอชิงลั่วทำไมถึงเป็นหมอปีศาจนะจ๊ะบวกกับโปสเตอร์ที่มันมีความการ์ตูนนิดๆบอกเลยเรื่องนี้ดูแล้วน่ารักน่าหยิกทั้งเรื่องเลยค่ะ เรื่องนี้นะมันตอบโจทย์ความแบบเบาสมอง น่ารัก ความเป็น romantic comedy อย่างที่ซิทิปได้โปรยไว้นะคะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือชอบน้องหนานๆมากเลยอ่ะ เป็นซีรีส์ที่เราดูได้ทั้งครอบครัวเด็กๆก็ดูได้ วัยรุ่นดูได้ คนทำงานที่เครียดจากเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ ก็มาดูเรื่องนี้ได้นะคะ เพราะว่าน้องหนานๆนะเป็นเด็กที่แบบว่าเขามีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงมาก แล้วเวลาเล่นแต่ละฉากอะไรเงี้ยมันทำให้คนดูอ่ะเอ็นดูนึกออกไหมแล้วก็เลยอยากติดตามว่าสุดท้ายแล้วอ่ะหนานๆจะเจอคุณพ่อตัวจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะหลายๆคนติดตามนะคะ อย่างเสวียอี้มานานสักพักเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเป็นพระเอกเลยนะ เป็นตัวโกงบ้างอะไรบ้าง เรื่องนี้นะคะ ถือว่าเสวียอี้รับบทเป็นพระเอกครั้งแรกแบบเต็มตัวซึ่งทำได้ดีมากเธอ ตอนแรกเปิดเรื่องมาเสวียอี้คือจะต้องแบบว่าใส่หน้ากากปิดบังตัวเองนิดนึง ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อทะลุหน้ากากมากๆนะคะ แล้วความเคมีเข้ากันกับนางเอกถือว่าแบบแทบจะเต็มร้อยเลย แต่สุดท้ายนะ พอจะมีฉากหวานๆน่ะ เจ้าหนันหนานก็ต้องออกมาแทรกความรักของพระเอกนางเอก เออทำให้คนดูรู้สึกว่าอะยังไง การมีหนันหนานนี่มันดีใช่ไหมลูก เอ็นดูลูกแต่ก็อยากให้พระนางได้กันอะไรอย่างเงี้ยเราเรื่องนี้ก็คือชิลๆคลายเครียดเหมือนกับเสื้อฉัน มีความดูแล้วแบบวิบวับ <laughs> โทนสีการเล่าเรื่องภาพต่างๆ ตัวละครบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่ารักมันนัวๆไปหมดเลยมันดูแล้วมันแบบว่าเออมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะนึกออกไหมอย่างซีรีส์จีนถ้าแบบในเรื่องยุคเก่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราดูเราต้องแบบคิดตามมากว่าเขาเป็นใครอ่ะเขาจะเป็นตัวโกงหรือเปล่า มันจะซับซ้อนอะไรกับฉันหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการพลิกอีกแบบหนึ่งของซีรีส์จีนที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆคอจีนเองแฟนๆที่ดูเกาหลีมา หรือว่าเคยดูอะไรกันมา เรื่องนี้ก็ถือว่าดูได้ชิลๆน่ารักน่ารักละมุนละมุนค่ะ ช่วงนี้gossip gossip เรื่องราวของนักแสดงทำความรู้จักกันมากขึ้นดีกว่านะคะ นางเอกของเรื่องเนี่ยที่สวยมากก็คือหวังจื่อเวยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนางเอกในเรื่องต้นๆที่เขาเล่นเหมือนกันเนาะถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดังมากๆเนี่ยดังมาจาก A Love So Beautiful แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยดังมาจากในบทของเพื่อนนางเอก เรื่องนี้ก็จะมารับบทแบบเต็มตัวไปเลยนะคะ แฟนๆที่ติดตามผลงานของหวังจื่อเวยมาก็จะได้ดูแบบเต็มที่เลย ส่วนพระเอกนะคะที่ซิสทิปบอกไปว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกเรื่องแรกเลยเต็มตัวมากๆกับอลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่วอย่าง liu xieyi นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงมาจากการเป็นตัวโกง แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเลยเนาะเช่น Legend of the Dragon Pearl นะคะ The Lost Tomb ปี สอง แล้วก็ Autumn Cicada เออซึ่ง สาม เรื่องที่ซิซิปบอกไปเนี่ยก็ มีฉายใน Monomax ใครที่อยากติดตามนะคะสำหรับ liu xieyi ก็ไปดูกันได้แบบเต็มๆเลย แล้วก็จะได้มาติดตามอลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่วด้วยว่าพอเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วเนี่ยนางจะแซ่บจะนัวขนาดไหนค่ะ ส่วนความน่ารักของน้องหนานหนานนะคะ ชื่อจริงของน้องก็คือน้องจางซือฮันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องที่น้องรับบทเป็นจักรพรรดิตอนเด็กเนาะชื่อว่าเมียข้าเป็นแม่ทัพ Oh My General ลงไปถึงตอนนี้มีผลงานที่กำลัง on air อยู่ใน Monomax เหมือนกันนะคะ ก็คือ General Lady ป่วนรักฮูหยินจอมแก่น โอ้ เป็นนักแสดงเด็กที่คิวแน่นและฮอตเวอร์ไม่แพ้กันเด้อนะคะ แล้วก็เรื่องนี้แหละนะคะ อลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่วก็กำลัง on air อยู่ให้ทุกคนได้ชมกันใน Monomax เหมือนกันค่ะ เอาซิสซิสค่ะ หลังจากที่ได้ดูซิสทิปนะคะ เล่าเมาท์มอยกันไปกับเรื่องอลหม่านรักหมอหญิงชิงลั่ว ใครเป็นคอซีรีส์จีนแล้วชอบสไตล์โรแมนติกคอมเมดี้รวมไปถึงเนี่ย ได้ดูนะฉากพระนางเจอกันแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเคมีมันดีจังเลย อยากให้พระเอกเป็นพ่อของลูกของน้องหนันหนันจริง ๆ เอ๊ะ หรือพ่อของลูกเราหรือยังไงนะคะ ก็ไปชมกันได้ตอนนี้นะคะ ออกอากาศแล้วนะ ทางช่องทางของ Monomax ค่ะ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Monomax มาดูกันได้นะคะ เขาจะอัพนะทุกวันศุกร์ สิบเอ็ด โมงตรงนะคะ อัพ week ละ สี่ ตอนอ่ะก็ดูกันยาวๆได้เลย ทั้งหมดเนี่ยจะมี ยี่สิบสี่ ตอน ตอนนี้เนี่ยออกไปช่วงต้นๆ เกือบถึงกลางเรื่องแล้ว จะไปเก็บตามดูหรือจะรอดูรวดเดียวก็ได้ ไม่นานเกินรอก็น่าจะใกล้จบกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะ ชอบตัวละครไหนหรือว่าฟินจิ้นกับพระนางคู่นี้ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้ซิสทิปรออ่านอยู่นะคะ ส่วน อี พี นี้ไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ